สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคน เพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ สาม กับภารกิจ PVP นะครับ ก็มีคนถามหรือส่งข้อความมาที่ Facebook Konggang Channel นะครับ บอกว่า ให้ผมลองจัดทีมที่มีแต่ตัว มาสค์ไรเดอร์ นะครับ ผมมี สี่ ตัวนะครับ ก็คือ Black อาร์ เอ็กซ์ มาสค์ไรเดอร์ หมายเลขหนึ่งครับ มาสค์ไรเดอร์ Build และ Shadow Moon นะครับ ผมขาดไปตัวหนึ่ง <laughs> ก็เลยไม่ครบครับ คือเออนะครับ คือผมมีอยู่ สี่ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปตีให้ดูสำหรับคนที่มาไม่ทันช่วงที่ มาสค์ไรเดอร์ เข้ามาก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ เรียกได้ว่า ก็น่ารักในในในระดับหนึ่งเลยนะนะครับ มันคือมันมีความเท่นะครับ ตัวที่ผมขาดไปมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือคูกะนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ คือเปิดกาชาไม่ได้จริงๆนะครับ นอกนั้น มีครบ สี่ ตัวเลยนะครับ ถ้าย้อนไปนะตอนนั้นนะครับสำหรับเจ้า Black อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยต้องเปิดกาชาแบบพิเศษนะครับ น่าจะเป็น point กาชาถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วน มาสค์ไรเดอร์ หมายเลขหนึ่งเนี่ยได้จาก กาชาธรรมดานะครับ แล้วก็บิวตัวนี้บิวเปิดเยอะมากเกือบ สามพัน บี้มั้งเยอะจริงๆครับ ตอนนั้นกว่าจะได้บิวมานะฮะ ตัว Shadow Moon นี้แจกฟรีนะครับด่านธรรมดาแล้วก็ภารกิจนะครับ มาดู skill นิดนึงแล้วกันนะครับ ถ้าย้อนรอย สำหรับ มาสค์ไรเดอร์ Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับ skill ที่ หนึ่ง คือยกเลิกอมตะ แล้วก็เคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลัง และลดความเร็วของศัตรู skill skill ที่สอง skill ร่าง hyper นะครับ ตัวนี้จะสร้างความเสียหาย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรู ลดอัตราความแม่นยำของศัตรูนะครับ อันนี้คืออต่อต้านพายุฝน อันนี้ก็ค่อนข้างโอเค แต่ว่าที่ชอบมากเลยเป็น skill นี้นะครับ ก็คือยกเลิกอมตะพร้อมกับย้ายศัตรูไปด้านหลังสำหรับเจ้า Black อาร์ เอ็กซ์ คือตัวนี้ผมยังใช้อยู่ในทีมนะครับสำหรับ มาสค์ไรเดอร์ Black อาร์ เอ็กซ์ อีกตัวหนึ่งก็คือ มาสค์ไรเดอร์ Build ตัวนี้ผมเลือกที่จะปั้นเป็น Max นะครับ เพราะณตอนนั้นก็ถือว่าเป็นตัวยอดฮิตตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่า ยกมัน skill ที่ หนึ่ง ค่อนข้างโอเคนะครับ คือยกเลิกอมตะ สร้างความเสียหายอันนี้ สามพันเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะนะครับ และยังทำให้ศัตรู กระเด็นถอยหลังนะครับ ส่วน skill ที่ สอง อันนี้ จะเปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่นะครับ เพิ่มพลังโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มให้กับพรรคพวกด้วยนะครับ แล้วก็ skill พิเศษก็คือต่อต้านพายุหิมะเช่นเดียวกันจะออกแนวเดียวกันนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ อ่อนลงมาหน่อยตัวนี้ผมไม่เลือกใช้งานนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้งานเลยแหละนะครับสำหรับ มาสค์ไรเดอร์ หมายเลขหนึ่งนะครับ skill มันค่อนข้างที่จะ ก็มันก็พอได้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มีสะท้อน damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับพรรคพวกนะครับ skill ที่สอง สร้างความเสียหาย สี่พัน แค่นั้น แล้วก็ลดการต้าน กายภาพและเวท ก็ไม่เท่าไหร่ อัน อันนี้พิเศษเหมือนกันครับ เฮ้ย อันนี้ต่อต้านไฟนรกต่างเพื่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวแจกฟรี Shadow Moon Shadow Moon รู้สึกว่าจะเป็นตัวเดียวเลยที่ไม่มีมอเตอร์ไซค์ใน ในการที่จะเอามาวิ่งเวลาไปเล่นนะครับ skill แบบอันนี้ตัวฟรีนะครับ มันธรรมดามากเลยนะครับ อันนี้ลดต้านทักษะสร้างความเสียหาย สามร้อย เองนะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยสร้างความเสียหาย สามพัน แล้วก็ชะงัก อันนี้ ค่อนข้างธรรมดานะครับ ติเกียร์ประมาณนี้โจมตีอยู่ที่ เก้าแสน นะครับ เป็นสายว่องไว ตัวนี้ก็สายว่องไว ตัวนี้สายพลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้สายพลัง ดูแล้ว Ranger ที่จัดมามีธาตุน้ำธาตุไฟนะครับ สามธาตุหลักนะครับ ก็ถือว่าครบนะครับ ธาตุน้ำธาตุไฟธาตุไม้นะครับ สามธาตุหลัก เดี๋ยวเราจะลองไปตี PVP ดูนะครับ ตอนนี้ลีกเราอยู่ต่ำอยู่นะครับ มาดูกันว่าเราจะสู้ทีมไหนได้บ้างนะครับ คือทีมที่มีตัวบินโอเคเราไม่ตีนะครับ อย่างทีมแบบเนี้ย คิดว่าแพ้แน่นอน เราลองเราลองแบบหาทีมที่แบบว่าอยู่ในระดับใกล้ๆกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้น้องคนไทย เออไม่มีตัว max เลยไม่ตี เอามีตัว max สักตัวสองตัวนะครับ ตัว max สี่ตัวเนี่ย น่าสู้ไม่ได้ นี่มาดูครับ เจอไทกะ level max ธาตุไม้นะครับ มาดูว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะฮะ อ่ะ เรามาดูกัน เพราะว่ามีตัว max หนึ่งตัว ใกล้เคียงกันนะครับ อยู่ทีมในระดับเดียวกันนะครับ มาดูครับ คือถ้าทีมแบบใกล้เคียงกันแบบนี้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับแก๊งมาสค์ไรเดอร์ของเรานะครับ นี่ครับเป็นตัวเดียวอย่างที่บอกครับ ไม่มีมอไซค์ครับ โดนตัวไหนยิง โอ้ไทกะ ไทกะยิงตายหมดเลย โดนก๊อปด้วย โดนดาวินชีก๊อปด้วยนะครับ นี่คือยกยกกันมาทั้งแก๊งก็สู้ไม่ได้นะฮะ <laughs> ดูแล้วอาการล่ออาการล่อแร่ครับ อาการล่อแร่ครับ อย่างที่บอกครับมันเป็นตัวแบบมันเป็นตัวรุ่นเก่านะครับ คือต้องผนึกกำลังกับทีมแล้วตอนนี้มันที่มันก็ขาดหลายอย่างนะ เอาเอาช่วยหน่อยเอาช่วยช่วยช่วยมันหน่อยแล้วกัน มันก็ปล่อยไปหลายตัวแล้วนะครับนี่ เหมือนบิวตอนนี้มันการยิงมันไม่ได้ทีเด็ดทีขาดเหมือนที่ไทกะนะครับ กลายเป็นอุลตร้าแมนมาแล้วแบบเท่กว่า โอ้โหเรียบร้อยนะครับ นี่คือทีมใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่า สู้ไม่ได้นะครับ ดูครับ โดนบลาว บาวแบบตัวแบบดึกดำบรรพ์ ประชิดป้อมแล้วฆ่าตายหมดครับ โอ้โห เรียบร้อยครับดูครับผม โอ้โห ไม่รอดนะครับ <laughs> เท่ซะเปล่านะครับ แก๊งมาสค์ไรเดอร์ของเรานะครับ สู้ไม่ได้ครับ โดนไปแล้วหนึ่งดอกครับผม โอเคเราไปต่อ อ่ะเราลองสู้กับทีมที่ไม่มีตัว level max เลยสักตัว แต่ว่าเขามีครบทีมก็คือ สิบ ตัว เรามี สี่ ตัวนะครับ มา มาดูว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ไม่ได้กด auto ด้วย ยิงไป แบ็กส่งกลับบ้านไป บิวยังไม่ตายครับ ตอนนี้ ชาโดมุนได้ตายลงไปแล้วนะครับ แบ็กโดนก๊อป แบ็กโดนก๊อปลงไปแล้ว เอาลงน้ำแข็งช่วยหน่อยอ่ะ ชาโดมุนผมยังไม่เห็นมันตีได้เลยนะเนี่ย นี่ผมติดเกียร์ให้มันหลบ skill แล้วนะเนี่ย อ้าวนี่ไงต่อต้านพายุ แบล็กช่วยเพื่อนไว้ แบ็กทำได้ดีครับ แต่ว่าแบ็กได้ตายลงไปเช่นเดียวกันครับ <laughs> เดนนิส ตีเดนนิสยังไม่ตายเลยครับ จะอะไรมาสู้เขา นี่ทีมธรรมดามากเลยนะเนี่ย ดูครับผม คือถ้าใครมีอยู่แก๊งนี้ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องปั้นนะครับ <laughs> นี่คือการรีวิวพีชีพ ตายทันทีตายหมดเลย โดนดาวินชีก๊อปไปใช้งานหมด เรียบร้อยครับ คือนี่ทีมแบบธรรมดาธรรมดานะครับเนี่ย คือมีตัวแบบเก่าบ้างใหม่บ้างปะปนกันไป แต่ทีมผมนี่มันเป็นทีมแบบ limited นะเนี่ย นี่ผมยังสู้ใครไม่ได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าเจอแบบนี้สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ คือขนาดเราลองสู้ตัวที่ไม่มีตัวทีมที่ไม่มีตัว max เลยนะฮะ เรายังสู้ไม่ได้นะครับ ไปเนี่ย อันนี้มีตัวบินได้ไม่เอาไม่เอา คือป้อมเราจะแตกก่อนนะครับ จะได้ไม่จะไม่เห็นนะครับ อ้าว นี่ไง ลองดูครับ นี่ทีมนี้ อันนี้มีดาวินชีอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ก็คือลองจนหมดขนนกแหละนะครับ เราจะสู้ทีมไหนได้บ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองหยุดด้วยน้ำแข็งก่อนเลย ดูซิว่าทีมเราจะทำได้ดีขนาดไหน คือมันไม่มีตัวยิงและก็ไม่มีตัวบับฟื้นอมตะอะไรด้วยหลายอย่างเลยที่ขาดไป โอ้โห เรียบร้อย โดนจระเข้งับเข้าไปครับ บิวก็บิวนะครับ บิวก็ยืนไม่ได้ อ่ะพัด พัดขึ้นหน่อย พัดขึ้นหน่อย นิดนึง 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 โอ้โห ขีปนาวุธดี เก็บไว้ อ่ะ มาละ โอเค ยังออกมาจากพายุน้ำแข็งพายุหิมะได้ โอ้โห เรียบร้อย ก๊อปทั้งหมดเลย และส่งกลับบ้านทันที เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ คือดูแล้วจัดทีมแบบนี้น่าจะสู้ใครยากอยู่ <laughs> โอกาสสู้เป็นศูนย์นะครับ หนึ่ง ตัวบัฟก็ไม่มี ตัวเพิ่มพลังชีวงชีวิตอะไรไม่มีสักอย่างเลย อ้าว เจอละ มันจะมีทีมไหนไหมที่ไม่มีดาวินชีอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะนี่ไงคนไทยขอลองตีหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเจอทีมที่ไม่มีดาวินชีเลยนะครับ รู้สึกว่าแก๊งเนี้ยเจอทีมมันอ่อนแต่ถ้าเกิดว่ามีดาวินชีก็ไปก็สู้ไม่ได้นะครับ เออ โอ้โห ยิงแบล็ก ตายแบบ ไม่เหลือซากเลยฮะ คือมันขาดลอยเกินไปนะครับสำหรับ ตัวอย่างไทกะนะครับกับ ดูอันนี้บิวยิงก็ ไม่ได้ มีความชัดเจนว่าแรงนะฮะ อ้าวแล้วตัวไหนก๊อปเราไปเนี่ย ดาวินชีมาจากไหนอ่ะ อ้าว อ๋อ เรียบร้อยนะครับอันนี้ยังไม่ได้นะครับเนี่ยเจอทีมแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะฮะเนี่ย อ้าวผม ทำทุกอย่างแล้ว โอ้โหกองหลังเพียบ อ่าเนี่ยอ่าลองประชิดหน้าป้อมดูสู้เขาได้เปล่า ตายแล้วนะครับ คือตอนนี้บิวยิงใครไม่ตายเลยนะฮะแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหยิงตายเป็นแถบ กลายเป็นว่าตอนนี้บิวมาร์คไรเดอร์บิวของเรายิงใครไม่ตาย <laughs> ชาโดว์มุนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่เห็นโอกาสในการเคลื่อนที่เลยตายทันทีที่ออกมา โอ้โดน drop ไปเยอะ เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลองไป raid guild ดูนะครับสำหรับทีมนี้ดูแล้วตี PVP ไม่ work นะฮะ อ่ะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นวัน แจกแต้มของเราอ้าวเจอโอสวิงเบลล่าโอเค อ่ะนี่ ทีมแบบ เก่ามากนะครับแต่ละตัว ยุคดึกดำบรรพ์เลยเจอเจมนักเวทอีกโอ้ ดูแล้วสบาย ทีมเขาน่าสบายน่าจะกินเรานิ่มนะครับ นิ่มมากนะครับชาโดว์มูนมาไว้ปัง แบ็ค โอ้โหบิวยิงใครไม่โดนเลยนะเนี่ย ยังไม่เห็นยิงใครโดนเลยนะบิวเนี่ย โดนเปล่า สู้เขาได้สักคนเปล่า โอ้โห ตายหมดเลยโดนก๊อปด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับเราไม่สามารถสู้ใครได้จริงๆอันนี้ ต้องยอมจริงๆครับต้องยอมภารกิจนี้ถือว่าเป็นภารกิจที่ ไม่สามารถผ่านไปได้ เพราะเราจะทีมแบบนี้สู้ใครไม่ได้จริงๆครับ ถ้าเกิดเอามายะเข้ามาในทีมก็อาจจะพอไปได้ มีมายะกับดาวินชี แบบนี้ไปได้เรียบร้อยนะครับ แม่ดีนะไม่มีมาร์คไรเดอร์มาครบทีมนะครับ โอ้โห ยับครับผมดูครับแพ้ทุกคน แต่ละคนน่าจะเกียร์แบบธรรมดาธรรมดานะครับดูดิ เกียร์เกียร์เกียร์ธรรมดาเกียร์ฟรีด้วยนะ นี่ผมยังมีเกียร์ limited บ้างนะทีมนี้เนี่ย เออดูเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูว่าตัวไหนมี เนี่ยตัวนี้ถือ limited สามชิ้นเลยนะ อันนี้ฟรีอันนี้ฟรีอันนี้ฟรีโอเคเรียบร้อย อ่ามาดู guild rate สักนิดนึง มาดู guild raid สักนิดนึงนะครับ อ้าว มีด่านนี้ให้ตี อ้าว โอเค มีโอกาสได้ลองตีกิลด้วย เดี๋ยวลองตีดูนะครับ มีสะท้อน damage ด้วยนิดนึง จากหมายเลขหนึ่ง อ่ะ พอยืนได้ครับ มาตีเฟนิกซ์ ยิงใครเข้าอย่างเนี้ย นี่ตีกิลยังไม่ได้ ยังได้เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ โอ้โห เอาสองเปอร์เซ็นต์อยู่ อ่ะ อ่ะ มีไว้ลาย มีไว้ลาย มีคลิ มีคลิ คือบิวนี่ไม่ มือไม่สมราคาแม็กเลยนะฮะ คือว่าแล้วทำไมทุกคนเลือกที่จะถอดบิวจากทีมแบบ ระดับสูงๆนะครับ มัน ไม่ มันไม่ทีเด็ดทีขาดแล้วอะ โดน drop ไปเยอะนะ ตัวใหม่มาแทนที่มันก็เก่งขึ้นเยอะครับ แต่ก่อนปั้นบิวมาเนี่ยโคตรเท่เลย เอ้ย พูดจริงคลิป คลิปที่ ที่ผมทำเป็น เอ่อ คลิปปั้น มาสค์ไรเดอร์ บิวเป็น แม็กเร แม็กเรนเจอร์ นี่คนดูใช้ได้เหมือนกันนะ ยอดวิวประมาณ ห้าแสน กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นยอดวิวที่เยอะที่สุดของคลิป Line rangers นะฮะ เพราะว่ายอดวิวเยอะสุดของช่องผมน่าจะเป็น เอ่อ คลิปเพลงแวนวิเศษนะครับ ที่มีคน ดูถึงล้าน ล้านวิวได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วภารกิจของเราจบสักทีนะครับ ไม่จบสักที ถ้าไม่จบก็ แย่แล้วครับ เอา พี วี พี มีขนนก พี วี พี มาอีก อ่ะ ลอง ลองดู ลองตี พี วี พี แบบทีมแบบที่เป็นทีมที่สองของผมเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ลองจะตีทีมสำรองให้ดู อันนี้ง่ายไปหน่อย เออ อันนี้ยากขึ้นมาหน่อย น่าจะมีตัวบินได้ นะ ทีมนี้มีตัวบินได้ อ่า โอเค มีตัวยิงบินนะครับ อันนี้ผมเอาบอสเคเข้ามานะครับ คือบอสเคนี่รู้สึกว่ามันคือการยิงมันทีเด็ดทีขาดกว่าบิวเยอะนะฮะ จังหวะยิงจังหวะอะไรนะครับ มันดูเด็ดขาดกว่าเยอะ ดูดิ ตายหมดเลย ที่เทพนี่ไม่ใช่เพราะบิวกับแบล็กนะฮะ ตัวอื่น เทพเพราะตัวอื่น ที่ทีมนี้เทพอะ เอานี่เรามี มีตัวบินได้เหรอ อ่ะดูครับดู บอสเคมยิงทะลุมาตะดีมากเลยนะ ดูแซนกีฟครับ แซนกีฟก็ยิงไม่ได้ อย่างว่าเป็น เป็น คือมันเป็นตัวเก่าแล้วไง เดี๋ยวสักพักบอสเคก็เริ่มจะไม่เทพแล้วสักพักหนึ่ง ตอนนี้ยังพอใช้งานได้อยู่ โอ้โห นี่เรียนรู้ตำนานสามเลยนะวันดรีม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ไอเทมเลยนะ เพราะว่าลีกประมาณนี้มันต้องสู้ เราคือทีมผมต้องสู้ได้ประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้คือเกียร์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่าตัวแม็กนะ โอ้ถือว่าเป็นผู้เล่นยุคแรกๆนะครับเนี่ย มีหอกอีวาได้เนี่ย ถือว่าเป็นเกียร์ในตำนานที่แบบว่าไม่ได้เห็นมานานนะครับหอกอีวา โอ้ไม่ได้เห็นนานจริง เกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์ raid guild เลยนะ เพราะสมัยก่อน Ranger พลังชีวิตน้อยนะฮะ โอเค ประมาณนี้ภารกิจไม่สำเร็จนะครับพ่ายแพ้ทุกครั้งสำหรับแก๊งมาสค์ไรเดอร์ ขอลาไปแล้วนะครับกับการหวนรำลึกถึงมาสค์ไรเดอร์ของเราลาไปแล้วครับสวัสดีครับ